สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ ไรอัลทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์หลังฟอร์มชนพิพัฒน์โพสต์แบบนี้ นักร้องลูกทุ่งหนุ่มดาวรุ่งฟอร์มชนพิพัฒน์ชูแสงแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นที่แปดศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับด้วยความที่ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเห็นการประกวดร้องเพลงมีเงินรางวัลฟอร์มก็เลยตัดสินใจสมัครร่วมประกวดร้องเพลงทุกวันครับเพื่อล่าเงินรางวัลนำมาดูแลครอบครัวและเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาก่อนจะประสบความสำเร็จในการประกวดไมค์ทองคำซีซั่นที่แปดได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับรวมทั้งได้เป็นศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดล่าสุดกลายเป็นประเด็นครับเมื่อฟอร์มชนพิพัฒน์ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยระบุว่าคนเก่งเขาไม่คุยคนคุยมักไม่เก่งคนเก่งมีสองประเภท หนึ่ง เก่งจริง สอง เก่งแต่ปากในโลกนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครตัวเล็กกว่าโลงทั้งนั้นที่ไม่ตอบโต้ไม่ใช่ว่ากลัวแค่ไม่อยากมีปัญหาโตแล้วทำมาหากินดีกว่าทางใครทางมันอย่าหลงมาทางเดียวกันก็พอขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะพี่ใหญ่ในขณะที่ไรอัลกาจบัณฑิตนะครับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวโดยมีข้อความระบุนะครับบอกว่าเดี๋ยวเรียกพี่โนดให้นะจากนั้นฟอร์มชนพิพัฒน์ก็ได้ตอบกลับมาว่าขอกำลังเสริมหน่อยครับทั้งนี้นะครับแม่แม่แฟนคลับก็ยังเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิใช่ครับลูกชายที่หนูพูดมาถูกนะครับใจเย็นๆเชื่อว่าหนูต้องอดทนและมีสติเพราะหนูเป็นเด็กดีที่คิดเป็นครับอีกข้อความนะครับบอกว่าคนเขาเก่งจริงเขาไม่มาวนเวียนอยู่กับเราหรอกที่เขายังวนเวียนอยู่แถวนี้เพราะอำนาจเงินมันหนาเพื่อมีใครจะหลงเป็นเหยื่อให้ได้หลอกอีกดีปลดปล่อยออกมาบ้างสบายใจแล้วก็กลับไปทำงานต่อมนุษย์แบบนี้ก็อย่างนี้แหละจนตรอกเขาก็ทำได้ทุกอย่างที่เขาเคยพูดมาทั้งหมดน่ะปลอมบอกเลยอีกข้อความนะครับบอกว่าครับผมไม่มีใครใหญ่กว่าโลงครับน้องฟอร์มต้องมีสตินะครับจำที่หมออุ๋ยบอกไว้ในรายการซุปเปอร์มัมได้ไหมครับทำบุญไหว้พระขอพรแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องฟอร์มครับอีกข้อความนะครับบอกว่าขอให้ตั้งสติคิดดีทำดีผลก็จะออกมาดีค่ะเชื่อว่าน้องสู้ๆมามากผ่านอุปสรรคมาเยอะและประสบผลสำเร็จมาแล้วสู้ๆต่อไปค่ะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะนี่ก็เป็นข้อความที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหลังจากที่ฟอร์มชนพิพัฒน์ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ